สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาเลาะๆนะคะ บอนสีนะคะ ต้อนรับปีใหม่เนาะนะคะ เดี๋ยวใครสนใจทักได้นะคะ ไม่ได้เปิดตู้นานแล้วนะคะ ต้นก็ค่อนข้างที่จะ ยืดๆหน่อยนะคะ แต่ว่าต้นไม้แข็งแรงดีเนาะนะคะ บอนสีหงสุวรรณ แล้วก็มี เม้ากวนอูนะคะสองกระถางสองต้นอ่ะ ปกติขาย230 บาทนะคะ ลดต้อนรับปีใหม่เลยค่ะ180 บาทรวมส่งเลยค่ะ บอนสีนางไหมขนาดกระถาง6 นิ้วเนาะนะคะ ต้นค่อนข้างยืดนะคะ180 บาทรวมส่งค่ะ บอนสีผีเสื้อสมุทร ขนาดกระถาง6 นิ้ว180 บาทรวมส่งมี2กระถางนะคะ กระถางนี้ก็สวย บอนสีนางไหม180 บาทรวมส่งค่ะขนาดกระถาง6 นิ้วเนาะ บอนสีจอมทัพขนาดกระถาง5 นิ้วนะคะ150 บาทรวมส่ง บอนสีฮองเฮาขนาดกระถาง6 นิ้วค่ะ180 บาทรวมส่ง บอนสีเงาะถอดรูปขนาดกระถาง น่าจะ 5.5 นิ้วนะคะอันนี้180 บาทรวมส่งค่ะ บอนสีกวนอิมขนาดกระถาง8 นิ้วค่ะ250 บาทรวมส่ง